สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้ว และวันนี้ เรามาอยู่ที่ เกียวโตจ้า นี่นะคะ คือทุกคนทำไมไงก็ได้ให้มาโผล่ที่สถานีเกียวโต station นะให้ได้ก่อนเว้ยเนี่ย เนี่ย ซี อาร์ เกียวโต station ใช่ปะ ออกมาจะต้องเป็นทางออกที่เจอ เจ้าน้องหอคอยคนนี้ เพื่อที่เราจะไปซื้อ ตั๋วรถบัส กันแล้วก็ ขึ้นบัสไปเที่ยวในเกียวโตกันนะคะ ก็พอเราไปหยอดตู้ ซื้อบัตรนะคะราคาหกร้อยเยนรถเมล์มาพอดีเลยโอ๊ยแต่มันสายแปดสามนะเธอ ราคาหกร้อยเยนมาเสร็จแล้วก็เดินไปที่ C ซี หก อ่ะเธอป้ายรถเมล์ที่ ซี หก อ่ะ โอ้ย ราชิยามาหนาวมาก พอเราขึ้นรถเมล์มานะคะ บัตรอันนี้มันจะใช้ตอนลงนะไม่ได้ใช้ตอนขึ้นนะ ใช่ไหม เดี๋ยวดูศึกษามาแล้วศึกษามาดูก่อนศึกษา อันนี้คือสายแปดสิบสามใช่ปะ โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าไปถึงอีกป้ายแล้วเดี๋ยวจะบอกนะ แล้วเราก็มาถึงสักที่โอ้ยหิมะ และตอนนี้นะจ๊ะก็อยู่บนสะพานอาราชิยาม่าถูกไหมเราอาจจะพูดถูกเปล่าหรือสำเนียงผิดหรือยังไงแต่รู้สึกว่าอากาศเย็นมากทุกคน มีความหิมะตกปรอยๆนะคะแล้วก็ ก็คือเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอร้านกระซับหน้ามันแบบยิงซับหน้ามันที่เป็นแบบหน้าขาวๆใช่ไหม หลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา เราก็จะเจอ สถานีต่อไปนะคะก็คือเราจะไปเอ่อวัดทองกันนะคะคือเวลาเราไปจะทางเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่านะป่าไผ่เดินออกมาใช่ไหมก็มายืนรอที่ ป้าย โนโนมิยะนะ ขึ้นรถเมล์สายสิบเอ็ดไปสุดสายแล้วก็ไปต่อที่สายห้าสิบเก้านะคะ ประมาณนี้ตอนนี้ก็รอรถเมล์ต่อไปแล้วอากาศหนาวมาก ก็คือหลังจากที่เราขึ้นสายสิบเอ็ดมาใช่ไหมจนสุดทางนะคะมันจะเป็นป้ายรถเมล์แบบสุดทางใหญ่เลยแล้วก็มาต่อที่สายห้าสิบเก้า เพื่อที่จะไปวัดทองกันนะคะ เหนื่อยมากเราเมื่อกี้วิ่งวิ่งตอนวิ่งเป็นสายรถเมล์ พอลงรถเราก็เดินตรงขึ้นมานะคะบนเนินๆหน่อยอะแล้วมันก็จะมีทางเข้าอยู่ซ้ายมือ คือตอนนี้มือเย็นมากเดี๋ยวเข้าไปถึงในถ่ายรูปเอ้ยถ่ายวิดีโอให้ดูจ้ะ มือเย็นไม่ไหวถือเอาจริง ทุกคนต้องมาซื้อบัตรตรงนี้เข้าไปนะคะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเยนไม่ใช่ประมาณสิต้องบอกว่าอยู่ที่สี่ร้อยเยนเท่านั้นค่ะ อันนี้คือลักษณะของตั๋วที่ได้รับนะคะแล้วก็ไปให้ตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าไปเลยจ้าจ้า ก็คือในวัดทองนะคะก็คือจะปิดประมาณสี่โมงครึ่งนะห้ามใช้โดรนต่างๆแล้วก็ห้ามใช้ขาตั้งกล้องในการถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็คือเดินรอบวัดหนึ่งรอบมันจะเป็นวันเวนะทุกคนอย่าไปเดินย้อนศรเขาอายเขา ตอนนี้ก็กำลังออกจากวัด ถ้าไม่มีอะไรพลาดก็น่าจะไปหาอะไรกินก่อน เพราะยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าอยากบอก และนี่ก็คือจะบ่ายสามแล้ว
เป็นวันแล้ว
แล้วเราก็จะไปต่อนะ โอ้ไอ้นี่เนี่ยไอ้เสาแดงๆอะ
เราต้องเข้าไป
วัดเสาแดง
เราต้องเข้าไปโตเกียวก่อน
เกียวโตหรือเปล่า
เออ เข้าไปเกียวโตแล้วก็ไปขึ้นรถไฟไป ฟูชิมินาริ
อ่าแต่ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่า ออกจากวัดมาใช่ไหมคะก็เดินตรงมาเลยนะตรงแบบข้ามทางม้าลายแล้วก็เดินตรงไปเลยตรงไปเลยอย่าไปขึ้นป้ายรถเมล์ เนี่ยจะเห็นร้านเนี่ยเราก็ยังเดินตรงไปอีก พอเดินตรงมาก็ เลี้ยวซ้ายนะแล้วก็จะเจอป้ายรถเมล์เลยมันจะเขียนอยู่แล้วว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองน่ะ มันจะเขียนอยู่ตรงนั้นนะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองทุกคนเห็นเชีย ทุกคนสรุปวันนี้ก็คือไม่สามารถไปวัดเสาแดงทันเพราะว่ามันจะสี่โมงแล้วเรามาทันมันก็ปิด ตอนนี้เราก็เลยต้อง ไปหาขึ้นรถไฟแล้วกลับบ้านแล้วเดี๋ยววัน ประมาณวันที่ห้าเดี๋ยวเราจะมานารามันเป็นทางผ่านนาราพอดีเดี๋ยวก็ค่อยแวะวัดเสาแดงกันอีกทีนึงค่ะตอนนี้ก็จากสถานีนั้นขึ้นป้ายหนึ่งศูนย์หนึ่งมาแล้วก็ไปลง ชื่ออะไรนะคิต คิตาโอจิเพื่อที่จะขึ้นรถไฟกลับบ้าน นะคะ สวัสดีทุกคน และแล้วก็จบไปอีกหนึ่งวันเป็นวันที่ ใช้เวลาการเดินทางเยอะมากเพราะว่าแต่ละที่ที่ไปอะมันผ่านแบบชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบหมดเวลาไปกับ การเดินทางอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราเลยไปได้แค่สองที่เองแทนที่เราจะได้ไปถึง สามสี่ ที่อะไรเงี้ยซึ่งวัดเสาแดงก็น่าจะโดนเหยียบไปเป็นวันสุดท้ายของทริปนี้ก็คือวันที่เราจะไปนาราเพราะว่า อ่าวัดที่มีเสาแดงเยอะๆมันเป็นทางผ่านของนาราพอดี โอเคสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้แล้ว ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะรอดู อี พี ถัดๆไปเป็นวันถัดๆไปเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่นี้ละจ้า บ๊ายบายดิ ใช่ไหม
กลับมาถึงห้องแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
หาแต่ไม่เจอ
กุญแจห้องหายไปอีกแล้วครับ หายตลอด หายตลอด มาแล้วครับเจอแล้วครับ